สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหัวลาก10ล้อ2เพลานะครับ Hino Victor 344 แรงม้า ปี 60 นะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้ 10 เส้น ตรวจเช็คระบบช่วงล่าง ซีลล้อ อัดจระบีล้อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรอง โซล่า เครื่องดีนะครับ แชสซีไม่บวมไม่ผุ ช่วงล่างแน่น เบรกแห้ง ราคาขายครับ 1,580,000 บาท ท่านไหนหาอยู่นะครับ เข้ามาดูรถต่อรองหน้างานได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อ